ดีื่มนี่พาดาวพาดาวมามาห้องหมองมาสร้างเบิ้งน้ำหนักเข้าไปได้คนเดียวเข้าไปได้แต่โเป็นยันยันแพ้เสือ ว่าเขาเขาให้เขาได้เชื้อแล้วเชื้ละคนย่านย่านติดเชื้อยันยันมีโรคโคโรหน้าบ้องกันไว่อนเบื่งหงเหมาะวางปาบ่มีผร้ใด hoe hoe kan jy dan ek weet jy is daar nie nie ja jy daar jy het seker toe toe dan kan sy maar so so sy ¿Cuánto kilo? ¿Cuánto kilo? Tres kilos cien. kilos 100. 100. Que muy poco, ¿no? Que con, con leche materna, no se viene la leche ¿no? se se duerme, poco, es como que duelo, estómago,

มาถาเบิ้องหมอหมอเพื่อนอธิบายการแอ้น,อนอยกินนมแล้วกินนมชิมันกินอิ่มผลบอนแล้วชิมันหกักเมื่อเนี้ก็มาสร้างน้ำหนักได้สามกิโลกับหนึ่งขีดหนึ่งอาทิตย์ ཁོ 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 ཁོ